และในคลิปนี้ผมจะมาลองเล่น Billow Off Lane หลังจากโดน nerf ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่ง Billow หลังจากโดน nerf มาเนี่ยทำให้เล่นยากขึ้น และก็บทบาทของ offlane เนี่ยก็หายไปเลยนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ขอให้ผมเนี่ยทำคลิป Billow offlane ให้ดูหน่อย ถ้าขอมาก็จัดให้ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Billow offlane ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ มาครับเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับสำหรับเจ้า Billow Off Lane นะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าแนวทางในการเล่นประมาณไหนนะสำหรับ patch นี้เนาะก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับผมว่า Billow offlane ใน patch นี้เนี่ยบทบาทค่อนข้างน้อยลงนะครับผมหรือว่าแทบไม่เจอเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเป็น patch ที่แล้วเนี่ยมันยังพอเห็นอยู่อะไรอย่างนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะนิยมเอาไปป่า แต่ว่าก็ยังมีเกมที่เอาไปเล่น offlane ได้นะครับ แต่ว่าใน patch นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า แทบจะไม่เจอเลยนะครับผมโอกาสเจอนี่แบบ ต่ำมากนะครับผมอ่ะ ก็แต่ก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการ trade lane อยู่นะเนี่ยก็ยัง trade สู้คิวกอได้นะครับผมเขา flick หลบนะครับเราก็ flicker ตามแล้วเก็บ kill มาได้นะครับผม ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ในเรื่องของ cooldown นะครับผมแต่ว่าจุดเด่นในเรื่องของการดวล1-1เนี่ยก็ยังไม่หายไปนะครับ เพราะงั้นใครเจอ Billow offlane เนี่ยก็อย่ามา trade แบบนี้นะครับ คือถ้า trade แบบนี้เนี่ยรับรองว่ายังไงก็ไม่ชนะนะครับอุ๊ย แล้วอาราตี้ชงด้วยขอให้ buff แดงผมนะใจดีจัดก็ไล่ไปนะไม่มีอะไรก็กลับไปฟาร์มนะครับผมพยายามตัดโค้งตัด creep มานะครับ เราหาความได้เปรียบนะการ invade ป่าเนี่ยก็ถือว่า ได้เปรียบไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Billow offlane ใน patch นี้ ไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ ก็คือ cooldown เพิ่มขึ้นไม่พอนะ การดูดเลือดหรือว่า damage เนี่ยก็จะหายไปนิดนึงนะครับผมหายไปในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ offlane นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟาร์มเนี่ยคือมันฟาร์ม creep ไวนะครับ แต่ว่าเอามา offlane เนี่ยเขาฟาร์ม creep ค่อนข้างช้านะมันก็คือแบบมันเบาไปแบบเบามากๆจริงๆนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับ เวลยังไม่สี่แบบนี้ <laughs> บอกเลยปลาไหลเหลือง แล้วก็ Billow พอไม่ได้ฟาร์มเนี่ยก็กิน mana หนักมากนะ ผมจะไป fight มังกรก็ mana ไม่พอนะครับ เฮ้ย แต่ว่าอีกี้ flick นะครับ เรียบร้อย น่าจะเก็บไปได้นะครับ แล้วก็สอยมังกรต่อเลยนะครับ มีโอกาสเข้ามาฟ้านะ invade ได้นะครับ ถ้าผมเก็บทันผมก็น่าจะได้มาฟ้าละ คือเล่น Billow offlane เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาปลาฟ้าเพื่อนเนี่ย ก็ไปตัดของอีกฝั่งมาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าแบบเรามาเป็นตี้เนี่ยเราก็ call เกมนะว่าเราขอปลาฟ้าอะไรเงี้ย ก็ได้ปลาฟ้าแล้วครับ บอกเลยว่า สบายบือ พอ invade อะไรเสร็จเนี่ยก็กลับเลนตัวเองนะ อย่าให้ wave ตกอะไรครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมกลับค่อนข้างช้านะ เพราะว่าผมแบบมีแวะไปโซนบ้างหรือว่าแวะไป creep กลางด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้ป่าเก็บก็ได้นะครับผม จะได้รวยๆกัน ไม่มีอะไรครับ เห็นไหมมันจะตี creep ค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็เซต Billow ที่ผมเล่นในเกมนี้เนี่ยไม่ได้เล่นเป็นเซตสาย full damage ด้วยนะ มันก็อาจจะแบบตี creep นานบ้าง หุยแล้วช็อตนี้ เล่นได้นะเนี่ย ถ้ามีคนมาตามก็ได้ kill อ่ะเอ้ยตัด buff แดงได้ครับ สวย อ้าวเอนโซ mana หมดแบบนี้รอดยากครับ ยังไงครับคิวกอส ต่อไหม เขา flick หลบนะครับ ก็ซื้อ flick ไปได้นะถือว่าคุ้มนะครับ ก็สามารถเคลียร์ creep แล้วก็เคาะบ้านได้นะ อ๋อผมจะออกเป็นเจ้า Platinum Gauntlet ก่อนเนาะ เอาแล้ว cooldown มา 10%ต้นเกมนะครับ เพราะว่า Billow เนี่ยมันต้องการ cooldown มาก อุ๊ย แต่เหมือนจะไม่มีใครกลับบ้านนี้จังหวะนี้ flicker ท่าที่นะครับผม นี่เก็บไปได้ครับ ท่านี้เนี่ยมีแค่ offlane ที่ทำได้นะ เอามาคุ้มค่ามากนะ flicker เนี่ยสามารถเราสามารถล้วงแบบไกลได้นะครึ่ง map อะไรเงี้ย ก็เป็นท่าที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะว่า Billow เขาเอาไปฟาร์มกันอยู่แล้วเนาะ ข้อดีของ Billow offlane นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปช็อตเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเราเลือก spell มาเนี่ย เราก็จะสามารถต่อ combo หรือว่ามีแนวทางการเล่นที่หลากหลายนะครับผม คือถ้าเอา flicker มาเนี่ย ก็จะยืดหยุ่นขึ้นเนาะ สามารถแบบล้วงในระยะไกลมากๆได้แบบครึ่ง map ได้อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเราแบบกลัว damage ปิดไม่พอเนี่ย เอา execute มาก็ได้นะครับ เจ้าระเบิดนะครับ เวลาเรา full combo เนี่ยเราขาด damage นิดนึงนะครับ ก็สามารถใช้ระเบิดปิดสกอร์ได้นะครับผมก็คุ้มเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใช้วีก็ได้นะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบเล่น Billow สายชงให้เพื่อนนะ แบบลำค้ำให้เพื่อนแบบเป็น fighter อ่ะเป็น fighter จ๋าๆที่แบบไม่ใช่ assassin สายล้วงนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม คือ Billow เนี่ยผมก็ชอบตรงที่แบบเวลาเอาไปเล่น offlane เนี่ยมันมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายนะครับ Billow offlane เนี่ยมันก็มีสไตล์การเล่นแบบเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นสายแบบ1-1อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าสายออก damage มาแล้วก็แบบวัดในเลนแบบชนะในเลนชิวๆอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เป็นตัวที่แข็งแกร่งในเลนอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นสายแบบ เล่นกับเพื่อนบ่อยๆนะครับ ก็คือจะออก item ไปในทางของ item กึ่งแท้งหรือว่าแบบออก full tank ก็ได้นะครับผม Billow เนี่ยเอาไป offlane มันจะค่อนข้างอึดเนาะมันตายยากนะครับ แล้วก็อยู่ในวงไฟได้ค่อนข้างดี ก็แบบสามารถชงแบบไปรับจังหวะเล่นให้เพื่อนได้นะครับให้แบบให้ป่าเล่นอย่างอิสระแบบให้นาคอสเล่นอิสระมากขึ้น หรือว่า ให้ assassin ตัวอื่นที่แบบเป็นฟาร์มในทีมเราแบบเล่นง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สายชงนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะครับผมหรือว่าใครที่แบบเป็นสายแบบโซโล่เนาะแบกๆก็ออก full damage ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมว่ามันดูเสี่ยงๆเนาะเพราะว่าสไตล์การเล่นของ Billow offlane มันจะไม่ค่อยเหมือนป่าเนาะป่าเนี่ยเขาจะเล่นจังหวะ2ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาไป offlane เนี่ยผมมองว่าแบบผมต้องมี Impact กับเกมค่อนข้างมากนะต้องแบบต้องเดินเกมบ่อยๆหรือว่าต้อง ประมาณนี้แบบ trade lane หรือว่าดวลเลนให้มันชนะอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือ mana เนี่ยแหละครับคือ Billow เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ mana หนักมากเนาะเป็นไปได้เนี่ยถ้าแบบกด Billow offlane เนี่ยแล้วแบบเรามากับทีมเนาะก็แบบว่าแบ่ง buff กันเนาะแบบถ้าเราเวทป่าเขาได้ก็ขอ buff ที่บ้านเราอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนเล่นตัวละครที่แบบไม่ได้ใช้ mana เนาะคล้ายๆแบบบัตเตอร์ไฟอะไรทำนองนี้นะครับ ก็แบ่ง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  buff ฟ้ากัน Billow ก็จะแบบจะได้เล่นง่ายนะครับ แต่ว่าในเกมเนี้ยป่าเราเป็นนาคอสนะครับผมก็คือเราแย่ง buff ฟ้าเขาไม่ได้อยู่แล้ว เกมเนี้ยผมก็จะออก item แบบลด cooldown มาแบบเป็นชิ้นแรกๆเนาะแบบเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วก็Platinum Gauntlet เนาะก็คือเป็นถุงมือลด cooldown แล้วก็ออกดาบถึกก็มีลด cooldown นะครับแล้วก็จะออกเป็น Spear Longinus เนาะมีลด cooldown เหมือนกันนะครับมีของประมาณนี้มันก็อึดแล้วก็มี damage ด้วยนะครับก็ถือว่าดี แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกต item นะในเกมนี้เนี่ยผมออกเจ้า Frost Cape ด้วยนะครับผม Billow เนี่ยหลังจากปรับเนี่ยก็สามารถใช้ไอ item ที่แบบสามารถติดมือได้อย่างโอนิแอล Frost Cape Talon อะไรอย่างงี้เนาะBillow เนี่ยก็ออก Frost Cape มาได้เหมือนกันนะครับผมก็มี slow มีลด cooldown นะครับมีเลือดด้วย ก็น่าสนใจไม่น้อยนะ ถือว่าน่าสนใจจริงๆนะแบบว่ามันออกมาเล่นได้นะครับ ถือว่าล้วงตัวบางหรือว่าล้วงตัวขาตายง่ายมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าพอมี slow เนี่ยเขาก็จะหนืดเนาะมี slow จาก Frost Cape มี buff แดงอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็เดินไม่ค่อยออกแล้ว ถือว่าดีนะครับ แต่ถามว่าแบบมันคุ้มถึงกับต้องรีบออกชิ้นแรกๆไหมก็ไม่จำเป็นนะครับ ออกถุงมือลด cooldown มาก่อนต้นเกม แล้วก็ไปออก item ชิ้นอื่นก็ได้แบบ ดาบแดงอะไรเงี้ยออกก่อนได้นะครับ หรือว่าไกอาทอยอย่างเงี้ยก็ออกก่อนได้ตามสถานการณ์เนาะ โอเคครับ ผมให้ข้อมูล Billow offlane น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตสายกึ่งแทงเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเล่นสาย full damage ให้ดูนะครับ เกมนี้ก็เอากึ่งแทงไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมมองว่าเล่นสายกึ่งแทงเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ ก็ดูไม่ได้ไก่กานะ ผมว่ามันล้วงก็ถือว่าโอเคเลยอะ่ะ มันอึดด้วยอะไรเงี้ย บวกกับว่า Billow offlane เนี่ยมันมีอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเหมือนกันนะ คือไม่ค่อยได้ปะทะกับใครมากครับ แล้วเราไม่ค่อยตาย ใช่ คือเราจะได้แบบฟาร์มอยู่ใน creep อยู่ในเลนอย่างเงี้ยชิวๆนะครับ แบบฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงสเกลของเราเนี่ย มันก็จะ เก่งในแบบของมันนะครับ อุ๊ยช็อตนี้นะครับ mage รอดแต่ไม่เป็นไรครับ เรามีท่าที่นะครับผม flicker โยกเข้าไปฮะครึ่ง map บอกเลย เป็นท่าที่แบบว่าถ้าป่าใช้ได้นี่ถือว่าโกงมากนะ แต่ว่าท่านี้เนี่ยมันใช้ได้แค่ offlane นะครับผมก็ตามนั้นครับ ใครอยากเล่นท่าสนุกๆแบบนี้ก็ไป offlane ได้นะครับ ผมชอบนะท่าเมื่อกี้คือแบบมันทำให้แบบ Billow ล้วงแบบฉับพลันอะแบบไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะ ไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปรับเยอะอะไรเงี้ย ก็แบบเป็นจังหวะเซอร์ไพรส์อะใครโดนไปก็มีหนาวอยู่ แบบงงอะแบบตัวอะไรไม่รู้กระโดดมาครึ่ง map อะไรเงี้ยเนาะ แต่แบบว่าใครที่แบบ เป็นสายกาด damage ไม่ค่อยถูกหรือว่าแบบใครที่ชอบสายแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเซตนี้เนาะเพราะว่ามันจะแบบว่าคือ Billow เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายสไตล์อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นสไตล์แบบชงๆหรือว่าแบบสายลำลำนานๆอะไรเงี้ยเนาะแบบค้ำไฟให้เพื่อนเนาะก็กว่าผมจะได้ค้ำให้เพื่อนเนี่ยคือเกมนี้ผมเดินเกมค่อนข้างช้าเนาะเอาจริงแบบผมให้เพื่อนเดินหมดเลย นี่แล้วก็บอกเลยว่าสู้คิวกอนไม่ได้ด้วยเซตนี้นะครับคิวกอนออกตัดเลือดมาก่อนโอ้ ฮะ ต้องรอให้คิวกอส ulti หมดก่อนแล้วก็กว่าจะ trade โอ้โห trade ไม่ไหวด้วย โอ้ยคิวกอสโหดกว่า Billow นะเนี่ย patch นี้คิวกอสเนี่ยก็น่าจะเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งมากๆเลยนะ แบบเขาเหมือนระเบิดเวลาครับคิวกอสต้นเกมเนี่ยโดนผมไปเยอะอยู่นะ คืออาจจะอ่อนอยู่แล้วนะครับ ต้นเกมแต่ว่าตอนนี้คิวกอสมีของเยอะมากเลย แล้วก็ได้ตี creep ได้ฟาร์มด้วยบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนระเบิดเวลาครับแบบถ้าถึงช่วง late game เนี่ยคิวกอสเขาจะเก่งมากเลยนะ ส่วน Billow ก็ตาม step ครับมันเป็นตัวที่อ่อน late game นะ จังหวะนี้ไซซีโดดเข้าไปโฉบเข้าไปแนวหลังครับผมบอกเลยว่าจังหวะนี้รอดยากครับ เรียบร้อย มี plan จะจบนะครับผมแต่ว่ายังก่อนนะครับ รู้สึกว่าเกมมันจะจบไวเกินไปหน่อยนะ ผมก็เลยขอให้ทีมเนี่ยแบบว่าเป็นสตรีมเมอร์3ทางได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปล่อยให้คิวกอนเขาเคลียร์ creep ไปนะครับ <laughs> อันนี้มันเล่นกับเหยื่อชัดๆเลยนะเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยครับ ตอนนี้คือเกมนำทำอะไรก็ได้ครับ เกมนำทำอะไรก็เท่ เก็บ buff ฟ้านาคอสได้นะ เพราะว่านาคอสมีอีกฝั่งให้ invade นะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับ คนไทย มีน้ำใจด้วยกัน แต่ว่าเล่น Billow offlane เนี่ยมันก็จะดูเหงาหน่อยนะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ไปทำอะไรเยอะอ่ะ ก็แบบฟาร์ม creep ดูแลเลนตัวเอง แล้วก็แบบ อย่าแพ้เลนก็พออะไรเงี้ย แบบมันมีประมาณนี้แหละนะครับ Billow offlane ก็อาจจะแบบเหงาๆนิดนึงนะ แต่ใครที่แบบว่าถ้าเกมไหนเจอตัวละครที่แบบเราชนะเลนชัวร์ๆอันนี้มันข้อดีครับ Billow เนี่ยมันเดินเกมไวเนาะ ก็แบบกดดันเลนแล้วก็รีบไปเติมก่อนเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ หรือว่าถ้าแบบทรงๆก็ไม่แย่ครับ สุดท้ายก็ไม่ได้อ่อนในเลนขนาดนั้นนะครับอ่ะล้วงโอ้โหแรงอยู่นะทำไปเล่น มันแรงเพราะว่าเกมนำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่จังหวะนี้ได้ไป double kill ครับผมปลาไหลเข้ามาจังหวะนี้อู้มันแรงจริงต้องถอยมาแล้วเก็บระยะ flicker โยกเข้าไปจังหวะนี้ล้วงอิกกี้ตายคาบ้านไปครับผม อย่างที่บอกไปครับผม3ทางสตรีมเมอร์แล้วค่อยจบนะครับ เกมนี้ก็ไหลๆอยู่เกมนำมากนะครับ เพราะว่าเรามากับตี้มหาเทพนะครับอาราติ MIX นะครับผมก็ตีนี้โหดอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้มันดูชิวๆเนาะเดี๋ยว EP หน้าเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะลองโซโล่ดูนะครับ จะไปลองเล่นใน rank สูงๆด้วยนะครับ อันนี้เราเล่นแบบ rank Overlord แบบ test สนุกๆนะ ก็อาจจะแบบง่ายไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าว่ากัน damage ก็ประมาณนี้ครับ 25%นะครับ แล้วก็รับ damage 21%นะครับ มาลอง test เล่นๆดูนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไปลองใหม่กับ rank 100 ดาวแล้วกันนะครับผมจะได้แบบ เห็นภาพที่เต่งตึงกันมากกว่านี้นะครับผมโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์มากๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไซตีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม